ถามก่อน พร้อมกันหรือยัง พร้อมเลือกตั้งกันหรือยังคะ พร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วนะคะ วันที่หนึ่งกุมภาโค้งสุดท้ายแล้วค่ะห้าวันสุดท้าย ไม่มีทางโค้ง มีแต่ทางตรง พุ่งหน้ามุ่งหน้าไปที่คูหาเลือกตั้ง การเลือกครั้งนี้กาเพื่อการเปลี่ยนแปลง เลือกจำรูญสวยดี เป็นนายกอบจของคนปราจีนค่ะ ดิฉันต้องบอกแบบนี้ว่า เมื่ออาทิตย์ก่อนก็มาปราจีนไปรอบหนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ก็มาปราศัยไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ มีชาวปราจีนหลายคนค่ะเดินเข้ามาถาม หลายคนยังไม่ตัดสินใจนะคะ หลายคนก็เดินเข้ามาถามว่า คุณเบญจา ไปเลือกนายกอบจเนี่ยได้อะไร ทำไมต้องไปเลือกนายกอบจด้วย ตลอดระยะเวลา สามสิบ ปี สี่สิบ ปีที่ผ่านมา ไม่เคยไปเลือกนายกอบจเลย บางครั้งอาจจะบอกว่าไม่เคยไปเลือกท้องถิ่นไปเลือกตั้งท้องถิ่นเลย ความสำคัญของนายกอบจคืออะไร ที่ผ่านมา สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่รู้เลยว่าว่านายกอบจเนี่ยมีนโยบายอะไร สามสิบ ปีที่ผ่านมา พวกเขาไม่รู้เลยว่าอบจจะมาบริหารจัดการถนนจัดการสาธารณูปโภค น้ำไฟให้กับพวกเขาอย่างไร ไม่รู้เลย สามสิบ ปีที่ผ่านมา จะบริหารจัดการขยะในชุมชนให้กับพวกเขาได้อย่างไร และไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าจะบริหารออกแบบเมืองให้กับพวกเขามีอนาคตที่ดีในปราจีนได้อย่างไร พ่อแม่พี่น้องชาวปราจีนคะ เมื่อตั้งคำถามมาอย่างนี้ ดิฉันก็ขอตั้งคำถามกับพ่อแม่พี่น้องชาวปราจีนกลับไป แต่เป็นคำถามที่มีคำตอบอยู่ในรายละเอียดนั้น ทุกท่านคะ สามสิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ พวกเราอยู่ในปราจีนและ สามสิบ ปีที่ผ่านมา ปราจีนบุรีเป็นปราจีนที่พวกเราฝันถึงและอยากส่งต่ออนาคตที่ดี ให้กับลูกหลานของเราใช่หรือไม่ใช่ ใช่ ถ้าใช่นะคะ สามสิบ ปีที่ผ่านมาเราเห็นแล้วว่า ปราจีนบุรีเปลี่ยนจากเมืองเกษตรกรรมกลายเป็นเมืองอุตสาหกรรมไปมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ สิ่งแวดล้อมย่ำแย่ในขณะที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้กำลังพูดคุยกับทุกท่านอยู่ตรงนี้ เราได้กลิ่นสารเคมีได้กลิ่นที่เป็นมลพิษต่อลมหายใจของพวกเรา สารเคมีเต็มไปหมดลอยเต็มไปหมดในอากาศ แล้วพวกเราหายใจเอาสูดเอาอากาศเลวร้ายแบบนี้เข้าไปมาตลอดระยะเวลาหลายสิบปีหลายยี่สิบปีที่ผ่านมาค่ะ โรงงานตั้งอยู่ใกล้ชุมชนค่ะ และเกิดเหตุอุบัติภัยโรงงานไฟไหม้หลายครั้ง ไฟไหม้บ่อยแค่ไหนทราบไหม ในหนึ่งเดือนหนึ่งปีมีสิบสองเดือนใช่ไหมคะ ในทุกๆหนึ่งเดือนจะมีไฟไหม้ทุกๆเดือนเป็นไฟไหม้ครั้งใหญ่ กลับไปเปิดดูได้ค่ะ เมื่อเดือนที่แล้วที่ผ่านมา มีไฟไหม้สองครั้ง ครั้งหนึ่งไฟไหม้โรงงานโคมไฟและอีกครั้งหนึ่งเป็นไฟไหม้โรงงานอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับรถยนต์ ซึ่งเป็นไฟไหม้ใหญ่ทั้งสองครั้งและเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่ท่าตูมและศรีมหาโพธิ์แห่งนี้ค่ะที่ทุกเรากับพวกเรากำลังอยู่กันตรงนี้ ถามพ่อแม่พี่น้องชาวปราจีนค่ะเป็นคำถามที่มันเรียบง่ายสำหรับชาวปราจีนมากๆสังคมที่ไม่ปลอดภัยบ้านที่ไม่ปลอดภัย พวกเราอยากจะอยู่ในบ้านที่หวาดกลัวว่าไฟจะไหม้เมื่อไหร่ก็ได้โรงงานใกล้ๆบ้านเราจะระเบิดเมื่อไหร่ก็ได้อยากจะอยู่ในสังคมแบบนี้ร่วมกันต่อไปไหมคะ ทำไมนี่คือความสำคัญของการเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้และนี่คือความสำคัญของการเลือกตั้งนายกอบจครั้งนี้และนี่คือความสำคัญที่พวกเราต้องเลือกจำรูญสวยดีเป็นนายกอบจของคนปราจีนค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ เพราะว่า นายกของเราคนต่อไปคุณจำรูญสวยดี มีนโยบายที่จะทำให้อุตสาหกรรมไม่ทำร้ายชุมชนมีจุดเฝ้าระวังค่ะตรวจตรารายงานและสามารถที่จะทำให้พวกเราอยู่ในชุมชนได้อย่างปลอดภัยแบบนี้ดีไม่ดี เอาไม่เอา แล้วส่งต่อสังคมที่ปลอดภัยให้กับคนรุ่นต่อไปไปด้วยกันค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ เราต้องทนอยู่กับสภาพอากาศแบบนี้ที่เรากำลังดมด้วย ออกมาจากกบินบุรีเยอะเลย วันนี้ใครเดินทางมาจากบ้านเราศรีมโหโพธิ์ขอเสียงหน่อย โอ้โหก็มากันเยอะเลย พวกเราต้องทนกับสภาพปัญหา ทุนข้ามชาติ ธุรกิจสีเทาโรงงานเถื่อนเกลื่อนบ้านเราอยู่ในเวลานี้สร้างสารเคมีสร้างสารพิษเป็นแหล่งลักลอบทิ้งขยะสารเคมีกากอุตสาหกรรมมายาวนานมากกว่าสิบปีที่ผ่านมาค่ะ พวกเราต้องทนอยู่กับสิ่งเหล่านี้ และปัญหาเหล่านี้ส่งผลให้สิ่งหล่อเลี้ยงคนทั้งปราจีนมีสารเคมีปนเปื้อนอยู่ในน้ำเหล่านั้นและนำไปหล่อเลี้ยงคนทั้งปราจีนรวมถึงเกษตรกรที่ใช้น้ำที่มีสารปนเปื้อนเหล่านั้นด้วย พวกเราอยู่กับสังคมแบบนี้มามากกว่าสิบปีค่ะ และเหตุปัจจัยหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยของเรื่องนี้ ก็คือ ผู้มีอิทธิพลท้องถิ่น นักการเมืองที่ผูกขาดการเมืองอยู่ในท้องถิ่นพวกเขาใช้อำนาจในการจัดหาที่ดินหาแหล่งทรัพยากรและข่มขู่ใช้ออกใช้อำนาจที่ตัวเองมีออกใบอนุญาตเหล่านั้นสารเคมีเหล่านั้นไหลลงดินและมีพิษต่อร่างกายพวกเราทั้งสิ้น นี่คือปัญหาของกลุ่มผู้มีอิทธิพลและนักการเมืองท้องถิ่นที่มีผลประโยชน์เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจที่หากินกับลมหายใจของพวกเราที่หากินกับชีวิตของพวกเราทุกคน นี่คือสังคมที่พวกเราอยากจะส่งต่อสิ่งแวดล้อมที่มีพิษลมหายใจที่ไม่บริสุทธิ์แบบนี้ให้กับลูกหลานเราไหมคะ ไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่การเลือกตั้งนายกอบจครั้งนี้ จึงสำคัญอย่างมาก นี่จึงเป็นเหตุให้เราต้องเลือกนายกอบจในครั้งนี้และดิฉันจึงตอบคำถามคนที่เดินมาถามว่าการเลือกตั้งนายกอบจการเลือกตั้งท้องถิ่นสำคัญอย่างไร พ่อแม่พี่น้องคะทำไมเราต้องเลือกคุณจำรูญสวยดีเบอร์สอง เพราะคุณจำรูญจะสร้างบ้านสร้างเมืองที่ปลอดภัยสารเคมีมีพิษเหล่านี้จะต้องมีจุดเฝ้าระวังจุดติดตามและรายงานสถานการณ์ที่เป็นจุดเสี่ยงให้กับพวกเราได้รับทราบมีจุดกรองมีเครื่องเตือนให้กับพวกเราสนับสนุนงบประมาณเหล่านี้เพื่อช่วยให้พวกเรามีลมอากาศมีลมหายใจที่บริสุทธิ์มากกว่านี้ เลือกเบอร์สองคุณจำรูญสวยดีเป็นนายกอบจลมลมหายใจที่บริสุทธิ์จะเป็นของคนปราจีนเพิ่มมากขึ้น พ่อแม่พี่น้องคะสาธารณูปโภคที่ดีน้ำไหลไฟสว่างนี่คือสิ่งที่ใกล้ตัวพวกเราทุกคนค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะการคมนาคมขนส่งการเดินทางที่ดีนี่คือเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเราทั้งสิ้น แต่ทุกท่านทราบไหมคะ ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา การเดินทางของพวกเราเป็นการเดินทางที่ตะกุกตะกักอย่างใครมาจากบ้านสร้างขอเสียงหน่อย บ้านสร้างมีไหมคะ มีด้านหลังยกมืออยู่ คุณมาจากบ้านสร้างคุณมาจากนาดีถ้าคุณจะเดินทางเข้ามาเรียนหนังสือในตัวเมือง ถ้าคุณจะเดินทางเข้ามาทำงานที่ศรีมหาโพธิ์ถ้าคุณจะเดินทางมาโรงพยาบาลในตัวเมือง พวกคุณจะเดินทางอย่างไรถ้าไม่มีรถยนต์ และไม่ใช่ทุกคนค่ะที่มีรถยนต์เดินทางเหมือนกันและนี่คือความเจ็บปวดของพวกเราชาวปราจีนบุรี ดังนั้น การออกจากหน้าบ้านเพื่อเดินทางไปโรงเรียนเพื่อเดินทางไปทำงานและเดินทางไปโรงพยาบาลนี่คือความมั่นคงในชีวิตและนี่คือต้นทุน และนี่คือความสำคัญของการเลือกตั้งท้องถิ่น และนี่คือความสำคัญของการเลือกตั้งอบจ.ในครั้งนี้ค่ะนี่คือคำตอบที่เรียบง่ายอย่างมากว่าบ้านที่พวกเราอยู่เราอยากจะส่งต่อบ้านแบบนี้ถ้าปราจีนคือบ้านของเราเราอยากจะอยู่ในบ้านแบบนี้ส่งต่อบ้านแบบนี้ให้กับคนรุ่นต่อไปหรือไม่คะ ชาวปราจีนคะ ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ ทุกท่านทราบดี ว่าการเดินทางที่สะดวกสบายมันคือการลดต้นทุนในชีวิตของพวกเราต้นทุนทางเศรษฐกิจของพวกเรา พวกเรามีต้นทุนชีวิตที่มากกว่าคนอื่นมากกว่าคนที่อยู่ข้างบนอยู่แล้ว ดังสาธารณะแบบไร้รอยต่อให้กับพวกเราด้วย ดีไม่ดีที่พวกเราจะมีรถประจำทางถึงเก้าสายเดินทางแบบไร้รอยต่อในเก้าในเจ็ดอำเภอ นี่จึงเป็นการเลือกตั้งที่สำคัญอย่างมาก การเลือกตั้งนี้เกี่ยวข้องกับชีวิตพวกเราและใกล้ชิดกับชีวิตพวกเรามากกว่าที่ทุกคนคิดค่ะมากกว่าที่เขาพยายามหลอกเราเสมอว่าการเมืองเป็นเรื่องไกลตัวพวกเราเราไม่ต้องเข้ามายุ่งกับเรื่องของการเมืองหรอกแต่การเมืองเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเรามากกว่าที่คิด บ้านที่พวกเราเกิด บ้านที่พวกเราโตและศึกษาเล่าเรียนและใช้ชีวิตทำงานเราอยากจะสร้างบ้านคุณจำรูนค่ะอยากจะสร้างบ้านที่พวกเราเกิดเติบโตใช้ชีวิตและเกษียณอยู่ที่บ้านของเราที่นี่แบบนี้ดีไม่ดี และนี่คือสังคมที่พวกเราอยากอยู่ร่วมกันใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่การเลือกตั้งครั้งนี้มีความสำคัญกับพวกเราต้องออกไปเลือกตั้งกันให้มากที่สุด วันนี้มาชวนทุกท่านนอกจากตอบคำถามของคนที่ตั้งคำถามแล้วว่าทำไมต้องไปเลือกตั้งนายกอบจว่าทำไมการเลือกตั้งท้องถิ่นจึงสำคัญ กลับไปบอกต่อเพื่อนให้พวกเราอีกสิบคนได้ไหม ถ้าตรงนี้ช่วยกันกลับไปบอกต่อกลับไปบอกคนรู้จักให้ อย่าปล่อยให้การเมืองในปราจีนบุรี กลายเป็นฝังรากอิทธิพลการเมืองท้องถิ่นที่ขยายเครือข่ายแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆครั้งนี้เราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนไม่เปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนต้องเลือกเบอร์อะไร แล้วเบอร์สองคนเดียวได้ไหม ไม่ได้ ต้องเลือกสอบจ ของพรรคประชาชนยกทีม รุ่นต่อไปให้คุณจำรูนสวยดีได้มาสร้างบ้านสร้างเมืองค่ะสร้างสาธารณูปโภคที่ดีสร้างสาธารณสุขที่ดีสร้างคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจที่ดีให้กับคนปราจีนบุรีเอาไม่เอา ถ้าเอาช่วยบอกต่อให้พวกเรากลับบ้านไปไป คูหาปิดห้าโมงเย็นขอเชิญชวนพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่และที่อยู่ทางบ้านที่ได้ยินเสียงนี้อยู่ค่ะ มาทำภารกิจอีกอย่างที่สำคัญร่วมกันไม่แพ้การเดินทางออกไปเลือกตั้งเลยนั่นก็คือภารกิจปกป้องคะแนนเสียงของพวกเราทุกคนทำให้ได้ไม่ได้ ไปนั่งเฝ้าคูหาให้กับพวกเราหน่อย ไปช่วยกันดูคะแนนเสียงที่พวกเราตั้งใจจะหลดปากกา เลือกจำรูนสวยดีและสอบจในเขตของพวกเราให้พวกเราหน่อย ไปที่คูหา ไปนั่งเฝ้าปกป้องคะแนนเสียงของพวกเราทุกคนค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะภารกิจสำคัญสองอย่างนี้ พวกเราต้องทำร่วมกัน และมาสร้างบ้านที่ไร้อิทธิพลไปด้วยกัน สร้างบ้านที่เป็นของพวกเราทุกคน สร้างบ้านที่เป็นของประชาชน ให้พวกเราอยู่ในบ้านนี้ตั้งแต่เกิด จนโตและทำงานจนทุกคน ขอบคุณค่ะ